เติมเชื้อเพลิงเรียบร้อยครับนี่ฮะ มาเป็นรถเข็นเลยครับเชื้อเพลิงเราครับ นะฮะ โอ้โหดูสถานการณ์ครับ ลำบากมากๆครับกับหน้างานของพวกเรา ยืนได้แป๊บเดียวครับจมเลยครับเพราะว่าหน้าดินนี่น่วมมากๆเลยครับ นี่ฮะ ต้องรีบตักรีบออกครับผม ใช้ความสามารถครับรีบตักรีบโกยครับอาจารย์ปอน ยืนนานที่จมแน่นอน เนี่ย เหลือประมาณครึ่งบ่อครับชั้นบนของ บ่อที่หนึ่งครับผม กับหน่วยที่สองของพวกเราเจ้า เอ็กซ์ ซี เอ็ม จี เอ็กซ์ อี สองหนึ่งห้า ซี อาจารย์ปอนโทสิบสองครับ รีบจกรีบออกครับ ยืนไม่ได้ครับยืนจมแน่นอน แล้วก็ความลึกของชั้นดินด้านบนนี่คือ อ่าดินกรวดได้อยู่ลึกมากครับตรงนี้ อยู่ถึงสองเมตรเลยครับ นี่แหละครับคือปัญหาของพวกเราในการทำงานของโคกหนองนาโมเดล ช่วงฤดูหน้าฝนครับ วันนี้มี YouTube ชื่อดังครับฝั่งกระสังเราครับผมเนาะ น่าจะเป็นมงคลซาวครับเนี่ยฮะ มาถ่าย YouTube ครับเนาะคนบ้านเราเองครับคน อ่าอำเภอกระสังครับเพิ่งมาเจอกัน ครั้งแรกคือมาเจอครับเมื่อวานครับว่าได้ชม คลิปตัวที่รถจาก เอ็กซ์ ซี เอ็ม จี ติดครับ ก็เลยได้รู้ว่ารถของเราอยู่พิกัดไหนฮะเนาะ ก็เลยได้มาเยี่ยมชมกันแล้วก็มาถ่ายทำ YouTube ก็ ขอบคุณท่านมากๆครับมารีวิวให้พวกเรา ทีมงานสุรขุดโคกน้องนาเนาะ กับช่องน้อยๆครับเราทำเพื่อเป็นความบันเทิงแล้วก็ ให้ความรู้สำหรับ ท่านใดที่ชอบเรื่องของโคกน้องนาครับเนาะนี่ฮะ ท่านใดที่ชอบโคกน้องนา พวกเราพอมีประสบการณ์ในการทำโคกน้องนาเราก็จะ พูดออก YouTube ออกสื่อนี่แหละครับ ขุดยังไงเป็นยังไงบ่อนั้นเป็นยังไงบ่อนี้เป็นยังไงครับเนาะ นี่ฮะ เรียกว่ายืนนานไม่ได้ครับเอาเท่าที่จกได้ครับจกไล่มาก่อนผมจะให้จกข้างบนไล่มาก่อนครับ เพื่อที่จะเอาชั้นบนออกให้เสร็จก่อน ชั้นล่างก็ว่ากันทีหลังครับค่อยลงไปข้างล่างแล้วค่อยจกเอา ยิ่งยืนนานขนาดไหนยิ่งมีปัญหาขนาดนั้นครับ นี่ฮะ เพราะดินชั้นบนมันน่วมจริงๆครับแล้วก็เรื่องของฝนฟ้าอากาศครับ กลัวมันจะมาครับต้องเอาให้เสร็จครับชั้นบนวันนี้ ชั้นบนจบก็ไม่ยากครับ ชั้นที่สองนี่ยืนบนยืนบนดินเอ้ย โอ้ยนอมตักเยอะเกินเนาะ หัวเกือบขมำครับ กับเจ้า เอ็กซ์ ซี เอ็ม จี เอ็กซ์ อี สองหนึ่งห้า ซี ครับ ดึงเยอะเกินไปครับเมื่อกี้หัวขมำไปข้างหน้าเพราะว่าชั้นล่าง ดินมันน่วมจัดครับ โอ้โหครับ แดดร้อนจัดเลยครับวันนี้ ร้อนจัดแบบมีมีเมฆด้วยฮะร้อนแบบแสบเลยครับผมต้องขนาดใส่เสื้อมาสองชั้นครับวันนี้ร้อนจัดเลย นี่ฮะ เมื่อกี้ก็ต้องขอบคุณพี่แสวงเจ้าของแปลงครับ เอารถเข็นเข็นน้ำมันมาให้เราครับเพราะว่าแปลงของท่านนี้คือจะปลูกต้นไม้ล้อมรอบแล้วรถเข้าไม่ถึงครับผมเนาะ อาจารย์ปอนพยายามจะจ้วงให้เร็วที่สุดครับแล้วก็ดึงแล้วก็รีบออกมาให้เร็วที่สุดเพราะว่าพื้นที่มันมีปัญหาครับเนาะ โอเอลังเลใจไม่ได้ครับไอเรื่องแต่งคันข้างๆค่อยว่ากัน ค่อยลูบกันเอา ช่วงนี้โยนได้เอาโยนออกมาก่อนครับอย่าไปยืนนาน มันอันตรายครับ ยิ่งถ้าผลก็มาอีกนี่คือจบครับไม่มีอะไรจะ ทำได้นะครับเพราะว่า ถ้าเราเปิดชั้นบนได้ฮะชั้นที่สองยังไงก็พอได้ครับผมเนาะ อ่ายังไงก็ยืนได้แน่นอนชั้นที่สอง เป็นดินกรวดดินเหนียวดินดานอยู่แล้วครับ แต่ว่าด้านบนนี่คือดินน่วมครับ ดินอย่างนี้ถ้าขุดช่วงเมษายนรับรองครับ ขุดสบายมากๆครับผมเนี่ย ให้ดูแท็กของเราครับ จมมิดเลยฮะ นี่ครับผม โอ้โห ใจต้องสู้จริงๆครับ กับงานโคกหนองนาโมเดลครับผม รีบทำรีบถอยอะไม่ใช่ว่ารีบทำรีบยืนแล้วอยู่เงี้ยยืนอยู่งี้ตายอะ เดี๋ยวพาไปลงชั้นดูชั้นล่างครับ โอ้โหโอ้โห นี่ครับบรรยากาศด้านล่างครับ จะให้ถอยไปก่อนครับถอยเลยถอยเลยอันนี้ไว้ทีหลังเอาค่อยตักมาตักนี่ไปถอยเลย กลัวมันติดครับผม มันจะเสียกำลังรถเลยครับแล้วก็มันหนักรถมันหนักมากครับ นี่ฮะดูครับ อันตรายอย่างยิ่งครับผมเพราะเราไม่ได้ยืนบนไม้นะครับตัวนี้ พยายามเอาชั้นบนให้ได้เยอะที่สุดครับแล้วค่อยมาขึ้นมาลงข้างล่างแล้วเคลียร์ดิ้งเอาเนี่ย นี่ครับผมโอ้ ทรมานเหลือเกินครับ แล้วพูดถึงความใจถึงเนี่ยอาจารย์ปอนอาจารย์เจตของพวกเราใจถึงแน่ๆฮะ ไม่มีปัญหาเรื่องใจถึงครับเรื่องของใจเด็ดใจถึงเนี่ย ถือว่า ลูกผู้ชายร้อยเปอร์เซ็นต์ครับ แต่ใจถึงก็ต้องฉลาดครับไม่ใช่ว่าใจถึงไม่ฉลาดใจถึงไม่คิดไม่เป็นก็ตาย เนี่ย มงคลซาวครับเนาะ ก็ YouTube ชื่อดังของพวกเราครับ ก็ขอบคุณท่าน มากครับที่ได้มาเนาะมา รีวิวมาถ่ายทำ YouTube ให้กับช่องของพวกเราแล้วก็รถทีมงานรถของพวกเราเนาะ อยากสนับสนุนครับ สนับสนุนทีมงานของพวกเราคนบ้าน กระสังครับเนาะบ้านเดียวกันคนบ้านกระสังครับเนาะ นี่ฮะ คือน่วมไปแล้วครับผมไร้รูปทรงไปแล้วครับ แต่พยายามจะให้ตักออกให้เร็วที่สุดครับ ตักให้เยอะที่สุดครับผม ไอเรื่องอื่นค่อยว่ากันครับค่อยมาแต่งข้างล่างครับเนาะโอ้ร้อนจริงๆครับผมเนาะตัวแต่เรื่องฝนเนี่ยครับ เราดึงดินออกไปเยอะที่สุดครับ โอ้โห ชั้นล่างค่อยว่ากันครับ เก็บผ่านเลยครับ พื้นที่ของเราเนี่ยสุดยอดมากครับโอ้โอ้โอ้ โอ้ โอ้ ตายแล้วครับ จมครับจมมิดแท็กเลยครับ คนที่จมมิดแท็กคือว้าตายครับ <laughs> จมมิดแท็กครับโอ้ ชีวิตครับ หากินกับโคลนครับผม นี่ฮะ สุดยอดครับ เราต้องหาวิธีการแก้ไขงานครับเรื่องของการทำงานเราต้องหาวิธี แก้ไขหน้างานของพวกเรา ไม่ต้องยืนนานครับ หาทางออกให้ได้ครับผมว่า เราจะมายอมแพ้มันไม่ได้ครับ งานแบบนี้ โอ้หอบเลยครับ หอบกินเลยทีนี้ ดูรองเท้าครับผมเนาะ โอ้ ฝั่งนู้นครับ บรรยากาศฝั่งทิศเหนือของเราครับผมเนาะฝั่งลำดวน ฝนตั้งเขามาแล้วครับ ยังไงก็อยากให้จบด้านบนก่อนครับเพราะว่า ถ้างั้นถ้าตกมานี่ แก้ปัญหาได้ยากครับช่วงนี้ถือว่ายากพอแรงแล้วครับเนาะ อันนี้ อะไรพี่ อ๋อ อันนี้พี่แสวงครับเดี๋ยวขออนุญาตถ่ายยูทูบแป๊บนึง อีกนิดเดียว นี่ครับผม ต้องรีบโยนขึ้นมาให้เยอะที่สุดครับ น้ำหนักตัว ยี่สิบเอ็ด ตันครึ่งของครับเจ้า เอ็กซ์ ซี เอ็ม จี เอ็กซ์ อี สองหนึ่งห้า ซี ครับเนาะยืนบนดินน่วมครับผม หอบครับผมหอบ หอบกินครับ ก็กลัวแต่ปัญหาเรื่องของดินพังดินสไลด์นี่แหละครับเพราะว่าดินชั้นบนเป็นดินร่วนปนทรายครับทีนี้ดินมันชุ่มน้ำไปแล้วครับผมเนาะ การปั้นคันไว้มันก็จะไม่ได้คงรูปคงเดิมแน่นอนครับผมเนาะ ดินแบบนี้ครับอันตรายครับผมเนาะ ก็ถือว่ารูปทรงสระก็ยังไม่แตกต่างกว่าเดิมเท่าไหร่แต่ว่า ความสวยงามครับมันก็จะไม่ ได้คงรูปได้นานครับผมเนาะ อ่ะอันนี้ครับอ่ะ อึบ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 ครับนี่ครับต้องอึบออกไปครับผม แล้วก็คนขับก็ต้องจำหมุดตัวเองให้ได้ครับว่าปักไว้ตรงไหนครับ อันตรายมากๆครับผมต้องทำงานแล้วก็ มันต้องเหยียบหมุดแน่นอนครับรูปทรงก็น่าจะไม่อยู่คงเดิมเท่าไหร่แต่เราก็จะพยายามทำให้ใหญ่กว่าเดิมแน่นอน เพราะว่าไม่อยากมีปัญหาเรื่องของการตรวจรับครับผม ปัญหาใหญ่หลวงของการจะได้เงินกันว่าขุดแล้วตรวจรับไม่ผ่านก็ซวยครับผมการขุดบ่อนี่คือ มันเป็นการขุดดินครับ มันไม่ใช่การเทปูนครับเนาะมันจะรูปทรงที่เหมาะสม บางแปลงก็เข้าใจครับบางแปลงก็ไม่เข้าใจอันนี้เราพูดตามที่เราเห็นมาเนาะเราวิจารณ์ ตรงๆครับว่าพวกเราทำโคกน้องนาพวกเราก็มีประสบการณ์เรื่องนี้ครับเจอผู้คนหลากหลายแล้วก็เรื่องของอ่าเจ้าของแปลงเราเจอเป็นร้อยคนครับร้อยกว่าคนครับร้อยเจ้าของแปลงเนาะ เป็นธรรมดาครับเรารับได้หมดครับแต่ว่าพูดถึงเราก็ พูดให้ฟังเนาะว่าเราเจอแบบไหนมาบ้างครับ เนี่ย เราจะพยายามดึงดินให้เยอะที่สุดครับออกไปเยอะสุดแล้วก็ลงชั้นล่างครับเพื่อที่จะมาแต่งข้างล่างครับผมเนาะ นี่ฮะยืนแค่นี้ยังมิดเลยครับมิดล้อเลยครับผม ช่วงก่อนที่จะขุดบอกว่าตรงนี้แข็งสุดแล้วครับแต่ไม่ใช่ครับเพราะว่าความน้ำหนักของรถ ยี่สิบเอ็ดตันมันโยกไปโยกมามันก็ขย่มลงไปเรื่อยๆครับเนาะ หน้าดินมันก็ชุ่มไปด้วยน้ำอยู่แล้วครับ แต่ก็ถือว่ายังโชคดีกว่าหลายๆแปลงครับเพราะว่าช่วงฤดูกาลนี้มันก็ทำงานลำบากครับบางแปลงนี่คือเอาข้างล่างเนี่ยจะเป็นดินร่วนปนทรายไปลึกมากครับบางพื้นที่เนาะ แต่พื้นที่ของท่านแสวงครับพี่แสวงของเราก็ถือว่าโอเคครับ ชั้นล่างก็เป็นดินเหนียวดินกรวดครับ ออกมาสวยแน่นอนครับผม ฝากกดไลค์กดแชร์ทีมงานสุรัตน์ขุดโคกน้องนาด้วยครับเนาะฝากผลงานของพวกเราด้วยแล้วก็ ก็ขอบคุณอ่า YouTube ชื่อดังของอำเภอกระสังอีกคนนึงครับอีกท่านหนึ่งครับที่มา ถ่ายทำ YouTube ให้พวกเราเนาะแล้วก็ได้มารีวิวช่วย สร้าง ให้คนเรียนรู้กับ ทีมงานสุรัตน์ขุดโคกน้องนาได้เพิ่มขึ้นครับเนาะ คลิปนี้ก็ขออนุญาตจบเพียงเท่านี้นะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้กำลังใจทีมงานด้วยนะครับสวัสดีครับผม